สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งไอ้ผมเฮ็ด เครื่องพ่นยา แบบ ง่ายๆแบบประหยัดประหยัดนะครับ โดยใส่มอเตอร์นะครับ ต่อไฟจากรถไถ รถไถตัวนี้ก็สิเป็นยี่สิบสี่แรงนะครับ ใส่มอเตอร์ water pump นะครับ หาซื้อได้ตามร้านไอ้ขายวัสดุเกษตรนะครับ ตัวหนึ่งมอเตอร์ตัวหนึ่งตัวละร้อยกว่าบาทนะครับ สั่งทาง Shopee ก็ได้นะครับ ถ้าสั่งทาง Shopee ก็สิดีนะครับ เพราะว่าเขาสิเป็นไอ้ สิบ สิบบาร์นะครับ แต่ว่าตัวนี้ที่ผมได้มามันเป็นหกบาร์ ถ้าว่าได้บ่ก็ได้คือกันนะครับ อันนี้ร้อยร้อยกว่าบาทนะครับ ไฟเขาก็เอามาจากไฟรถไถ ก็คือไฟสปอตไลท์ที่มันอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ เขาสิมีสายเดินลงมานี่นะครับ อยู่ข้างๆเขาสิมีสายตัวแจ็คมันอยู่ ก็ไปดักพ่วงเอาอยู่หันนะครับ เอาแต่สายบวก ขึ้นมาเขาก็มาใส่สวิตช์นะครับ เอาแต่สายบวกมาเข้าสวิตช์ตัดต่ออยู่หัน สายลบกันนั่นขันเข้าหัวน็อตตัวนั้นนะครับ เขาก็สิได้ไฟมาสองสายบวกลบ ทีนี้ของมอเตอร์เนี่ยเขาสิให้มาสองสายคือแดงกับเขียว นะครับนี่ของผมนี่แดงกับเขียว เขาก็ร่วมแดงร่วมเขียวใส่กันแล้วก็จุ่มใส่กันเลย อันนี้ต่อแบบง่ายๆเพราะว่าเขาต้องถอดออกนะครับ ก็เอาแดงเข้า บวกเขียวเข้าไฟลบนะครับร่วมกัน มอเตอร์สี่ตัว ก็แล้วแต่ว่าสิใส่นะครับสองก็ได้สี่หกแปดสิบแล้วแต่เลยว่าหน้างานผู้ใดเป็นจังไดนะครับ ส่วนหน้างานผมเนี่ยคือมันใส่สี่หัวมันมันพอดีร่องนะครับ มอเตอร์นะครับ เรื่องไฟว่าไปแล้วเรื่องน้ำนะครับ มอเตอร์เขาก็สิมีทางน้ำเข้ากับทางน้ำออก ทางน้ำเข้านี่ก็ ผมก็ใส่สายพ่นยานี่แหละครับ สายพ่นยาม้วนหนึ่งยี่สิบเมตรมันห้าร้อยนะครับ ซื้อมาเขาก็มาตัดออก มันเสียบได้เลยนะครับ มอเตอร์มันจะเสียบเข้าได้เลยบ่ต้องมีตัวต่อหยังเสียบเข้ากับมอเตอร์ได้ ปลายสายเขาก็หย่อนลง ในถังสองร้อยลิตร ถังสองร้อยลิตร ผมซื้อมาสี่ร้อยห้าสิบ นะครับถังสองร้อยลิตรตัวนี้สี่สี่ร้อยห้าสิบเอาแบบที่เขาว่าท่านเปิดฝากว้างเลยเอาที่มันมีฝาปกติมันนะครับ ของผมมอเตอร์สี่ตัวก็หย่อนสาย ดูดลงไปสี่เส้น บ่มีหยังนะครับ จากนั้นเขาก็ตัดสายอีกส่วนหนึ่งก็มาเฮ็ดเป็น ทางน้ำออกนะครับ ทาง น้ำออกทางนี้นะครับ จากทางน้ำออกเขาก็มาเข้า การพ่นยานะครับ เข้าการพ่นยา ตัวนี้การพ่นยาตัวนี้ร้อยร้อยกว่าบาทนะครับ บางคนมันสิมีเอ่อบางคนสิไปเห็น อาจจะเคยเห็นมันสิมีหัวสั้นๆก็มีนะครับ ใน Shopee มีขายอยู่หัวสั้นๆบ่ต้องยาวเกะกะแบบนี้พอดีผมฟ้าวนะครับ ผมต้องผมต้องรีบก็เลยได้ได้ เอาแบบง่ายๆเลยหาได้ได้เอาอันนั้นนะครับ บัดนี้ปัญหามันสิเกิดอยู่ตรงนี้เด้อตรงรอยต่อระหว่างก้านกับสาย มันสิบ่สามารถเข้ากันได้นะครับถ้าตัวของมัน ให้เฮาบอกเขาว่าซื้อขอต่อตรงทองเหลืองนะครับขอต่อตรงสายพ่นยาทองเหลือง มันสิเป็นตัวผู้กับตัวแม่เฮาแกะออกตัวนึงแกะออกจากกันแล้วเฮาก็มา ขันเขามันสิมีตัวนึงแหละขันเขานี้ได้นะครับ แล้วมันสิอีกทางนึงมันสิเป็นในหางปลาไหลเฮาก็เสียบเข้าไปแล้วก็สายรัดรัดตรงนี้ปัญหามีแค่นี้นะครับอย่างอื่นบ่มีหยังจุดนี้แหละสำคัญผมแล่นสองสามรอบก็ย้อนตัวนี้นะครับ อันนี้ก็มาต่อผมของผมนี่ต่อเป็นสี่สี่หัว นะครับต่อเป็นสี่หัวมันสิผมวัดระยะรองไว้แล้วระยะรองผมมันลงตัวเท่านี้นะครับเดี๋ยวมาลองเปิดเบิ่งออกจังไดนะครับ เฮ็ดง่ายๆครับอันนี้เพราะว่าเขาต้องแกะออกอยู่แล้ว บ่ได้ติดถาวรนะครับถามว่าเอาคือบ่ใส่แบบปั๊มแรงดันสูง ปั๊มแรงดันสูงมันก็แพงนะครับมันก็หลายเงินหนึ่งสอง มันเปลือง มันมันให้น้ำหลายโพดนะครับ ผมไปเห็นของเขาเขาเจ้าแล้วหลายๆคนก็ว่ามันให้น้ำหลายโพด มันเปลืองน้ำนะครับอันมอเตอร์ตัวนี้มันมันพอดีน้ำคือเฮาฉีดยาสมัยก่อนเนี่ย นะครับมันก็ซ้ำกันเฮาฉีดแบบ เป้หลังนั่นแหละตัวนี้นะครับมันสิพอดีเดี๋ยวผมจะลองเปิดนะครับเปิดกับว่ามีหยังก็เปิดธรรมดา ลืมเปิดกุญแจรถ นะครับเพราะถ้าเปิดปั๊มมันก็เสียงานนะครับ อันนี้บ่ได้ติดเคียงกับเปิดแบตเตอรี่ธรรมดามันก็สิออกแบบนี้นะครับ เฮาก็แล่นไปเลย แล่นน้ำร่องไป อยากให้มันบานอยากให้มันแคบส่ำใดเฮาก็ตั้งเอานะครับยุบ เนี่ยหัวปลายหัวไอ้กะปลายก้านหัวฉีดมันสิมีหม่องตั้งอยู่ หูอีดอกนะครับมันสิหมุนตั้งได้ก็แล้วแต่เฮาว่าเฮาสิตั้งเอาจั่งใดนะครับ เฮาก็แล่นเข้าร่องไป อันนี้มาถ่ายให้เบิ่งนะครับ เอาคือเฮ็ดมักง่ายแต่ว่าซั่น มันเฮ็ดอยู่หน้านะครับของได้หาได้จังซี่เอาตามสภาพหาจั่งใดครัวจั่งใดก็ เอาจั่งซั่นนะครับผู้ใดมีไอเดียดัดแปลงดีๆก็ลองเบิ่งนะครับ อันนี้ผมมอเตอร์สี่ตัว ต่อสายจุ่มใส่กันทีเดียว อันนี้บ่แม่นยาเด้นี่ผมทดลองซื่อๆอันนี้น้ำเปล่าเด้อครับเด้อ อันนี้น้ำเปล่าซื่อๆครับก็มา ถ่ายให้เบิ่ง นะครับเพื่อผู้ใดมีคำแนะนำดีๆก็แนะนำให้เด้อครับว่ามันแบบใดมันสิประหยัดรวดเร็ว นะครับไอ้สำคัญประหยัดนี่แหละนะครับ ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ